ถ่ายวิดีโอมาซะดีเลยแต่สุดท้ายต้องมาเจ๊งเพราะ frame rate รู้จักกันไหมครับ frame rate คืออะไร มาเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องทำความรู้จักกับโซเชียลแพลตฟอร์มก่อนว่าเราจะไปลงที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอแนวนอน สิบหกต่อเก้า หรือว่าเป็นแนวตั้ง เก้าต่อสิบหก นะครับ คือเราต้องรู้ข้อจำกัดของแพลตฟอร์มก่อนนะครับว่า frame rate สูงสุดที่เท่าไหร่ แล้วก็ต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่ และที่แพลตฟอร์มเขาแนะนำอ่ะคือเท่าไหร่ครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นผมอยู่ตอนนี้นะครับ ผมก็จะถ่ายอยู่ที่ สามสิบ frame rate ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี หรือว่า TikTok เลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งความลับเลยก็คือถ่ายเป็นแนวตั้งเลยครับ เพื่อคุณภาพที่สูงสุดครับ มาครับ เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันดีกว่าว่า frame rate คืออะไรไป เอาอย่างนี้นะครับทุกคนผมจะเรียก frame rate ว่าเป็น เอฟ พี เอส ซึ่ง เอฟ พี เอส เนี่ยย่อมาจาก Frame per second ครับ frame rate ที่เราถ่ายมาครับ มันไม่ผิดหรอกนะครับ ที่เราจะถ่าย ยี่สิบสี่ สามสิบ หรือว่า หกสิบ ซึ่ง เอฟ พี เอส แรกที่ผมแนะนำก็คือการที่เราดูหนังกันบ่อยๆเนี่ย อันเนี้ยเขาใช้ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า frame rate กันเลยนะครับ ในส่วนต่อมานะครับก็คือ สามสิบ frame rate สามสิบ frame rate เนี่ยคุณก็จะเห็นทั่วไปในชีวิตประจำวันเลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงคลิปนี้ด้วยครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือ หกสิบ frame rate ซึ่ง หกสิบ frame rate เนี่ยอ้าว มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถถ่ายออกมาได้ smooth ขึ้น แล้วก็สามารถทำให้ slow motion ได้ดูเนียนตามากที่สุดในแบบสัดส่วน ศูนย์จุดห้า นะครับ หรือไม่ก็หาร สอง ในโปรเจกต์การตัดต่อที่ สามสิบ frame rate ครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้นะครับว่า หกสิบ เฟรมเนี่ยเอามา slow แล้วให้ smooth ยังไงเนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้ครับจะทำให้ดูเลยว่าความ smooth มันเป็นยังไงครับ ภาพที่เห็นตอนนี้นะครับก็คือ หกสิบ frame rate ซึ่งผมเนี่ยเอามา slow เพื่อจะให้เกิดความ smooth ที่สุดใน สามสิบ frame rate ครับ และภาพที่เห็นตอนนี้นะครับก็คือ สามสิบ frame rate ซึ่งมันไม่สามารถเอาไป slow ได้ มันจะให้แค่แบบภาพ mood mood ตามอารมณ์ของภาพเลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับภาพตัวอย่างสรุปง่ายๆเลยนะครับ ก็คือผมถ่ายทั้งคลิปมา สามสิบ แล้วผมถ่ายเพื่อจะมา slow เนี่ยผมถ่ายที่ หกสิบ frame rate แล้วก็มาปรับแต่งให้ slow motion อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ก็คือหาร สอง ให้เป็น สามสิบ แบบนี้พอจะเข้าใจใช่ไหมครับ เราหวังว่าเพื่อนๆอาจจะเข้าใจสิ่งนี้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ความสำคัญกับ frame rate มากขึ้น ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดหัวใจกดติดตามด้วยครับ ไปละ